สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Channel Name Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองในปี 2025 นั่นคือ Dacia Dokker รุ่นใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวพร้อมกับการปรับโฉมใหม่หมดทั้งภายนอก ภายในรวมถึงสมรรถนะที่พัฒนาให้ตอบโจทย์การใช้งานหลากหลายมากขึ้น ในด้านรูปลักษณ์ภายนอก Dacia Dokker 2025 มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ฝากระโปรงหน้าดีไซน์โค้งมนผสมผสานกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีโลโก้ดาเซียใหม่อยู่ตรงกลางกันชนหน้าทรงสปอร์ตเพิ่มความแข็งแกร่ง พร้อมไฟหน้าแบบ LED ที่มีดีไซน์เฉียบคมเพิ่มมิติความหรูหรา เส้นสายตัวถังถูกออกแบบมาให้ดูโฉบเฉี่ยวและกระชับมากขึ้น มีให้เลือกทั้งรุ่นบรรทุกแบบพาเนลแวนและรุ่นโดยสารที่มีประตูบานเลื่อนด้านข้างทั้งสองฝั่งเพื่อความสะดวกในการขึ้นลงหรือขนของ หลังคาสูงและกว้างตอบโจทย์การใช้งานทั้งเชิงพาณิชย์และครอบครัว ภายในห้องโดยสารของ Dacia Dokker 2025 ถูกปรับให้มีความพรีเมียมมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้ คอนโซลกลางใหม่มีการจัดวางที่ลงตัว พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงใหม่สามารถปรับระดับได้ ที่นั่งให้การรองรับที่ดีนั่งสบายในระยะทางไกล เบาะหลังสามารถพับแยกแบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ตามต้องการ ช่องเก็บของรอบคันถูกออกแบบให้ใช้งานได้จริงทั้งในแดชบอร์ด ใต้เบาะและประตูโดยรวมให้ความรู้สึกเป็นรถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น ทางด้านสมรรถนะ Dacia Dokker 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 1.3 ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ 130 แรงม้าพร้อมเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ CVT ตามรุ่นย่อยซึ่งช่วยให้การขับขี่คล่องตัวและประหยัดน้ำมันอย่างดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกขุมพลังดีเซล 1.5 ลิตร DC ที่เน้นแรงบิดและความทนทานเหมาะกับการบรรทุกหรือใช้งานหนัก โดยทั้งสองเครื่องยนต์ผ่านมาตรฐานมลพิษยูโร 6 ทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ให้เกาะถนนดีขึ้น ขับขี่นุ่มนวลแม้บรรทุกหนักเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารลดลงชัดเจนเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ด้านความปลอดภัย Dacia Dokker 2025 ติดตั้งอุปกรณ์มาตรฐานใหม่ครบครันมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้าและด้านข้าง ระบบเบรก ABS พร้อม EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพ ESC กล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอยจอด ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA และระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางรวมถึงในรุ่นสูงสุดจะมีระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบตรวจจับจุดอับสายตาซึ่งถือว่าเป็นออปชันที่หาได้ยากในรถกลุ่มนี้ จุดเด่นที่ทำให้ Dacia Dokker 2025 น่าสนใจกว่าใครคือความคุ้มค่าในเรื่องราคาและฟังก์ชันการใช้งาน เพราะเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานส่วนตัวและเชิงพาณิชย์ในคันเดียว ด้วยห้องโดยสารกว้างขวางปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลากหลาย รองรับทั้งผู้โดยสารและการขนส่งสินค้า อีกทั้งยังมีค่าบำรุงรักษาต่ำอะไหล่หาง่าย และยังประหยัดน้ำมันเหมาะกับผู้ประกอบการรายย่อยครอบครัวหรือธุรกิจขนส่งขนาดกลางราคาจำหน่ายของ Dacia Dokker 2025 ในตลาดยุโรปเริ่มต้นประมาณ 15,000 ยูโร หรือราวๆ 570,000 บาท ส่วนรุ่นท็อปอาจอยู่ที่ประมาณ 19,000 ยูโร หรือประมาณ 720,000 บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับแล้วถือว่าคุ้มค่ามาก สุดท้ายนี้สำหรับใครที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์ขนาดกลางที่ใช้งานได้หลากหลาย ภายในกว้างขวางขับขี่ประหยัดปลอดภัย และราคาจับต้องได้ Dacia Dokker 2025 ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม โดยเฉพาะถ้าคุณเน้นความคุ้มค่าและความเรียบง่ายในการใช้งาน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Channel Name Thailand แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ